กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการรายงานนะครับว่าตอนนี้ยังมี7จังหวัดนะครับที่ยังคงเผชิญกับภัยธรรมชาติอ,อยู่เรื่องของอุทกภยัยขณะเดียวกันวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนนะครับทั่วไทย54จังหวัดจะเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่9ครับเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่1 6ถึง17กันยายน2567 เป็นผลมาจากร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยส่งผลให้มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในวันนี้มี54จังหวัดด้วยกันครับปริมาณฝนร้อยละ6 0ถึง80ของพื้นที่มี11จังหวัดเกินภัยระดับสีแดงคือฝนตกหนักมากกว่า90มิลิเมตรขึ้นไปดังนี้ครับภาคเหนือฝนฟ้ากะนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพยา,น,าน่านแพรอ่อุตรดิษฐ์ สุโขทยัยพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับภาคตะวัอนออกเฉียงเหนือฝนตกร้อยละแปของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยน้องบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นกาลสินมหาสาร,รคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ดยมี3จังหวัดเตือนภัยระดับสีแดงครับนั่นก็คือที่อุบลราชธานีศรีสะเกดและสุรินทร์ครับ ส่วนภาคกลางค่ะมีฝนร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลบบุรีสระบุรีสมุทรสาครนครปฐมและพระนครศรีอยุธยาขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนร้อยละา70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเซาชมบุรีระยองจันทบุรีและตราดโดย2จังหวัดเตือนภัยระดับสีแดงนะคะได้แก่จันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูง2-3เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนร้อยละเ0็ดของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธ,ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขาาลายะลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลโดยมีการเตือนภัยสีแดงใน5จังหวัดค่ะคือระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูง2-3เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่า3เมตรค่ะ ส่วนภาพรวมตอนนี้ยังมี7จังหวัดนะครับที่เจอน้ําท่วมอยู่นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปอพ,พรายงานพื้นที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่16สิงหาคมถึง15กันยายน2567มีสถานการณ์ในพื้นที่28จังหวัดรวม133อำเภอได้รับผลกระทบ1 3 3 8 2ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยแล้ว19คน และดินถล่ม23คนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ24คนครับปัจจุบันนี้ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่7จังหวัดด้วยกันนั่นก็คือที่จังหวัดเชียงรายสุขโขทยัยพิศนุโลกหนองคายอุดรธานีอ่างทองและพระนครศรียอยุธยารวม31อำเภอได้รับผลกระทบ28,746ครัวเรือนครับนอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ในระยะสั้นด้วยนะครับถึง18กันยายน ทั้งสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลา,ลากและน้ำท่วมขังในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้สถานการณ์ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นภาคเหนือจังหวัดเชียงรายและจัดจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงการนาครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง16นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ